มาครับสำหรับวันนี้นักเตะสัปดาห์ใหม่นะครับสัปดาห์ที่ 5 เราก็จะมาเล่นยานโคเลอร์นะครับเป็นกองหน้าสายโขกนะครับหรือว่าสายมงทำประตู OVR เนี่ยอยู่ที่109นะครับแลก450จิ๊กซอว์ซึ่งก็ดูไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปลองกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่าจะมงโหดขนาดไหนไปดูครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย 100% จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ 100% เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop โอเคครับมายานโคเลอร์ครับ OVR อยู่ที่114นะครับสลับเม็ดส้มพลังงานให้มาน้อยมากแค่4ดาวกับท่า skill อันนี้น้อยกว่าเดิมให้มาแค่3ดาวเท่านั้นส่วนแต้ม skill เนี่ยยังดีครับที่มันให้มาเป็นแต้ม skill สีรุ้งผมก็เลยอัพเป็นตัวทำประตูมานะครับเพราะว่าจะให้ไปอัพความเร็วโต้กลับไม่น่าจะไหวหรือเปล่าน้ำหนักครับอยู่ที่100กิโลกรัมเลยนะผมคิดว่ามันอาจจะวิ่งไม่ค่อยไปแล้วก็สูงสูงด้วยที่เป็นจุดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการโหม่งนะครับแต่ว่าก็จะเป็นจุดด้อยสำหรับสาย speed นะครับคือปกติแล้วเนี่ยนักเตะตัวสูงมันก็วิ่งไม่ไวอยู่แล้วนะครับผมก็เลยอัพเป็นการทำประตูแล้วกันแล้วก็แต้ม skill เหลืออัพเป็นสายฟ้ามานะครับก็คือความคล่องแคล่วยังได้ speed ต้นอยู่นิดหน่อยส่วนเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยพลังแฝงครับให้มาก็มีโหม่งทรงพลังกับ work rate สูงปานกลางนะครับเรามาดูค่าพลังเด่นๆครับที่แตะ200 ก็คือการทำประตูกับพลังการยิงครับเกี่ยวกับการจบสกอร์ทั้งนั้นเลยแต่มันไม่ได้เยอะเพียงเท่านั้นครับการยิงไกลการคุมตำแหน่งการ volley ครับเยอะทุกค่าพลังเส้นโค้งอันนี้แอบน้อยไปหน่อยนะครับให้มาแค่102ส่วนเรื่องของการโหม่งครับจบสกอร์แบบลูกกาอากาศค่าพลังก็ให้มาเยอะดีนะครับอยู่ที่188การกระโดดครับอันนี้ค่าพลังก็ให้เยอะแต่ผมคิดว่ามันจะกระโดดขึ้นเหรอวะคือมันหนัก100โลไงนักเตะหนัก100โลเนี่ยค่าพลังกระโดดขนาดนี้มันจะกระโดดขึ้นหรือเปล่าก็ต้องไปลองกันในเกมความแข็งครับอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วเพราะโคเลอร์เป็นนักเตะที่ตัวใหญ่ตัวสูงตัวหนาด้วยไปเบียดพิงบอลพักบอลกับกองหลังเนี่ยผมว่าน่าจะสบายนะครับความว่องไวเหมือนจะให้มาเยอะเกินจริงนะมันไม่น่าคล่องแคล่วอยู่แล้วครับความเร็วอันนี้ว้าวอยู่เหมือนกันคือเราไม่ได้อัพโต้กลับด้วยซ้ำอ่ะเนี่ยแต้ม skill โต้กลับที่มาได้ความเร็วนะครับแต่ว่าค่าพลังหลัง train มาเวล30ให้มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ speed ต้นเนี่ย151 speed ปลายครับ148ผมคิดว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับกองหน้าที่สูง200เซนโดยรวมผมคิดว่าค่าพลังน่าเล่นนะมันขาดแค่เท้านี่แหละเท้าซ้ายแค่3กับพลังงานน้อยท่า skill ก็เล่นไม่ได้ส่วนท่าประจำตัวเนี่ยมันจะเป็นท่าหลอกยิงแล้วเปิดทางนะครับก็คือเหมือนกับท่าประจำตัวของแกเรเบลอะหลอกยิงแล้วก็ปาดซ้ายปาดขวาประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเหมือนเดิมครับใน Head to Head แล้วก็ Manager ไปครับ มาครับสลับคู่ต่อสู้ในตาแรกมากับแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับไปครับชวายได้บอลชวายจ่ายมาครับที่แกเรเบลเบลยังไงเบลแทงช่องมาโคเลอร์หลุดโอ้โหโคเลอร์การหาช่องเฮ้ยมาถึงก็เอาเลยยังไงกดยิงปั่นมาปั่นขวาเข้ามาครับสบายสบายเฮ้ยมันหาช่องดีจังวะจังหวะเมื่อกี้นี้โมดิตให้มาครับที่เทเลองลีอองลีครับพาเลี้ยงไปเปิดไปเลยครับโคเลอร์รอมงเลยน้องรอมงเลยน้องชายยังไงอองลีล้อหลอกกลับมาอองลีโอ้โหโคเลอร์มึงเข้าไปตรงกลางดิเพื่อน จ่ายมาก็ได้ว่าโคเลอร์ปั่นไกลมาครับโอ้โหเซฟได้ไงอ่ะเชนนี่กูถามจริงยังได้อยู่ที่เบล เบลครับ เบลดึงรออยู่แล้วโคเลอร์กูไปไหนวะน่ะเฮ้ยดูโคเลอร์ดิมันลงไปข้างล่างแล้วครับนี่ไงจ่ายมาโคเลอร์โคเลอร์จะหลอกยิงมาหนึ่งทีโคเลอร์หลอกมาหนึ่งทีแล้วก็จะยิงขวาเข้ามาเอายังได้อยู่มีความแข็งไว้แล้วก็ยิงเข้ามาอะไรวะน่ะ มันแข็งจัดเลยว่ะดูครับภาพช้าเห็นปะเนี่ย สกัดกี่ตัวก็เอาไม่อยู่ครับคือความแข็งไงแล้วมันก็ตัวใหญ่ด้วยโคตรโกง โมดิตจ่ายมาครับที่เทอองลีอองลีครับล้อหลอกจ่ายมาที่โมดิตครับไปเปิดเลยนี่ไงแทงมาแล้วโคเลอร์รอโคเลอร์ยังไงจับเข้าขวาก่อนอองลีอุ้ยจานเปิดมาลูกนี้แต่ว่าก็ช้าเกินไปแล้วครับแต่ว่ายังได้ฟาวนะ ไปครับเรามองหาเลยครับไอหัวเถิกๆโคเลอร์ครับไปครับโคเลอร์เปิดมาลูกนี้ครับยานโคเลอร์ครับเอามึงไม่กระโดดว่ะเฮ้ยเจอกับแดนเบิร์นครับไอแดนเบิร์นมันก็ตัวใหญ่เหมือนกันไงตูเล่แทงมาครับที่แกเรเบลครับพาวิ่งพาหนียังไงแล้วก็เปิดมาครับยานโคเลอร์ได้มงไหมโอ้โหไม่ได้มงว่ะเข้ามือเชดนี่แกเรเบลมาใหม่จ่ายมาครับตูเล่ไปเลยครับโคเลอร์ยังไงเปิดมาได้มงโอ้โหดูมันเปิดฟังคือแบบทีมผมอ่ะมันเปิดไม่ดีเลยครับแต่ละตัวแกเรเบลมาแก้ตัวหลอกมายังได้อยู่เบลโอ้โหจานดูดิดูเตะครับแต่ว่ายังได้อยู่แกเรเบลเปิดเท้าซ้ายเอ้าโอ้โหยังได้อยู่โคเลอร์พลิกบอลมาอยู่ที่ใครวะเนี่ยนูโน่ให้มาครับที่แกเรเบลเบลครับปาดหนึ่งทีเบลลากมาเปิดเบลยังไงเปิดมาลูกนี้โคเลอร์เข้าถึงบอลไหมถึงบอลด้วยแล้วก็ยิงเข้ามาแต่ว่าติดประตูครับ ลูกนี้แหละบอกเลยครับไปครับโคเลอร์ไอหัวเถิกๆได้หม่งแน่นอนแดนเบิร์นอย่าแย่งนี่ไงก็มาดิครับขนาดแดนเบิร์นนั่นน่ะเป็นตัวประกบแดนเบิร์นยังหม่งสู้ไม่ได้ครับลูกนี้ดูครับภาพช้า เปิดมาครับแย่งชิงกับเซนเตอร์กระโดดโคตรสูงเลยนะคือทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะกระโดดไม่สูงนะเว้ยแต่ว่ากระโดดสูงซะงั้น ชวายครับชวายยกมาครับที่ทีรองลีหลุดเฉยยังไงโคเลอร์รออยู่โคเลอร์ปาดมาครับแล้วก็ยิงขวาเข้ามาโอ้โห4ลูกว่ะ4เม็ดโคตรโกงโคตรเกรียนเลยว่ะไอตัวนี้ตูเล่จ่ายออกข้ามมาครับที่วอลเกอร์ครับวอลเกอร์ให้มาตูเล่เปิดมาครับโคเลอร์แรงหมดแล้วไงโอ้โหมันไม่วิ่งหรอครับจ่ายมาโคเลอร์ยิงนี่ไงโอ้โหกระชอกแต่ว่ายิงไม่ได้ว่ะเข้ามือประตู เรามาต่อครับสำหรับตานี้ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ 4-4-2 ชวายครับให้มาที่แกเรเบลเบลครับยังไงเบลรอจ่ายแทงมาโคเลอร์จะหลอกยิงมาหนึ่งทีครับโคเลอร์มาเองโคเลอร์โอ้โหดูมันเลี้ยงแล้วก็ปาดมาปั่นขวาเข้ามายังติดอยู่แล้วก็ยิงซ้ายเข้ามานี่ไงโอ้โหชนคานว่ะนิดเดียว เฮ้ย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 ฟานเบอร์ซี่มึงแตะทีเดียวหลุดเลยเหรอเพื่อนนี่ไงแซะมาได้ครับแล้วก็เอ้าอุตส่าห์แซะได้ยังโดนยิงอยู่ดีมาครับเตะมุมบอกเลยสูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเตี๋ยวโคเลอร์ได้หม่งหรือเปล่าเอามันไม่ได้หม่งว่ะลูกนี้น่าเสียดายครับเดมเบเล่ จะไปไหน จะไปไหนโอ้โหกระโดดข้ามหัวมากูนึกว่าเนมายังไงเนี่ย ยังไงเดเบเล่เบียดก็ไม่เข้านี่ไงจานไม่ฟาวฟาวเฉย โอ้โหโดนเลยทางขวาไปเราจับมือครับ จับมือสารสัมพันธ์ทางขวาโอ้โหน้องชายตรงกลางเลยเหรอโมดิตให้มาครับที่ลองลีอองลีครับจ่ายมาก่อนที่โมดิตโมดิตให้มาโคเลอร์โคเลอร์ยิงไกล power shot power shot ลูกนี้ครับโคตรไกลโอ้โหเซฟได้ว่ะมาติเนสแต่ว่าเรายังได้เตะมุมครับ ไปครับโคเลอร์โคเลอร์อยู่ไหนวะเนี่ยมึงวิ่งมาหน่อยโคเลอร์วิ่งมาแล้วเปิดมาครับโคเลอร์ได้มงได้มงลูกนี้ไม่ได้มงว่ะแต่ว่าอองลีเก็บได้อองลีปั่นปั่นขวาเข้ามาครับซาบายซาบายไปก่อนละกันโคเลอร์จ่ายคืนเพื่อนมาก่อนครับที่ตูเล่ออกข้างมาเราเปลี่ยนแกนครับมาขึ้นบอลทางวอลเกอร์ให้มาครับที่แกเรเบลเบลแทงช่องมาครับที่ชวายไปครับชวายชวายยังไงชวายเปิดชวายเปิดมาลูกนี้โคเลอร์ได้มงแน่นอนได้มงปะเนี่ยโอ้โหเข้ามือมาติเนสว่ะวอลเกอร์แทงช่องมาครับ ที่แกเรเบลตอนนี้ แกเรเบลครับดึงรออยู่แล้วก็แทงมาโอ้โหมึงแย่งกันเองทำไมอ่ะวอลเกอร์เปิดไปวอลเกอร์รอเปิดเปิดมาลูกนี้โคเลอร์คนเดียวคนเดียวได้มงโอ้โห ความโกงเอาเรื่องดูครับภาพช้าวอลเกอร์บรรจงเปิดเลยนะครับลูกนี้แล้วมันวิ่งหลอกตัวกบมาได้ครับแล้วก็ได้หม่งโล่งๆคนเดียวสบายๆโมดิตโมดิตออกข้างมาครับที่เทเลอองลีไปครับอองลียังไงอองลีล้อหลอกอยู่อองลีจะซีดาน turn มาสวยงามอองลีมาแล้วอองลีมาเองอองลีปาดปาดกลับมาอองลีเปิดเปิดมาที่โคเลอร์เอาเปิดผิดตัวแต่ว่ายังได้วอลเล่อยู่ลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายว่ะเกเรเบล โอเคครับเรามาต่อใน Manager นะครับสำหรับตานี้ฝั่งตรงข้ามมีนิโควิลเลียมว่ะตัวใหม่ไปครับบอลอยู่ที่เกเรเบลเบลแทงมาครับโคเลอร์หลุดโคเลอร์มาแล้วยังไงพ่อหนุ่มหัวเถิกออกข้างมาครับตอนนี้ที่เกเรเบลเบลยังไงเบลจะปาดมาแต่ว่ายังได้บอลอยู่เบลจะเสียบอลเบลเปิดมาครับโคเลอร์ได้มงไหมกระโดดมาแต่ว่าโอ้โหประตูต้องปัดว่ะคือมันตัวสูงจริงครับมันจะกระเสาไฟฟ้าเลยอะเปิดไปครับ เปิดมาลูกนี้โคเลอร์โคเลอร์มงนี่ไงโคเลอร์มงอีกทีหนึ่งมงมงอีกทีโอ้โหดูดิประตูมันคว้าบอลไม่ได้เลยเว้ยโคเลอร์มันสูงจัด เฮ้ยเดี๋ยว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 นิโควิลเลียมมึงมาไงเนี่ยนิโควิลเลียมโอ้โหดูความเร็วดูความเร็วครับตามไม่ทันครับมาเร็วเกินไป ไปครับเบล เบลยังไงเบลจ่ายมาครับที่โคเลอร์โคเลอร์ยิงไกลไหมโคเลอร์หาช่องอยู่ปาดมาลูกนี้แล้วก็ยิงมาเอ้าโอ้โห assist ด้วยเอาเรื่องวะเฮ้ยเหมือนจะไม่เก่งแต่ว่าเก่งเฉยหรือเปล่าฮะ ผมก็ยังแปลกใจอยู่นะครับว่ามันเก่งหรือเปล่าเนี่ยแต่เหมือนมันจะดูดีนะครับทำไปเล่นไป ดูครับภาพช้าโคเลอร์ จ่ายมาครับลูกนี้ให้กับลูก้าโมดิตแล้วก็ยิงฉลับนะครับเข้าไปได้ อานายครับอานายพาบอลไปเองครับฟานไดไล่อยู่แทงมาลูกนี้แต่ว่าโอ้โหนิโควิลเลียมเอาไม่อยู่เว้ยเซฟได้แต่ว่าโดนซ้ำเข้ามาครับเรียบร้อยเลยอองลี อองลีแทงออกข้างมาครับที่นูโน่เมนเดสนูโน่ยังไงแทงขึ้นมาอองลีสวยดีอองลีหาจังหวะเปิดอองลีรอเปิดเปิดมาลูกนี้นี่ไงโอ้โหวิ่งมาเอ้าพักบอลเอ้าโอ้โหอะไรวะน่าโคเลอร์มึงไม่โมงวะ เอ้าแต่ว่าเราได้จุดโทษครับเฉยเลยโคเลอร์เป็นผู้สังหารคนยิงครับยังไงล้อหลอกอยู่แล้วก็ปั่นมาเอ้าอะไรโคมือวะ เมสซี่มายังไงไม่รู้ครับแต่ว่าหลุดมาแล้วตอนนี้เมสซี่เปิดแน่นอนปาดมาแล้วก็เรียบร้อยเลยปะเนี่ยเจอลาดโอ้โหแล้วตรงกลางผมหายไปไหนวะกองกลางผมอะกองกลางหายหน้าหายตาไปหมดเลยอะให้มาครับแกเรเบลครับพาบอลมาเองแกเรเบลล้อหลอกอยู่จ่ายมาครับตูเล่ให้มาครับโคเลอร์ยังไงโคเลอร์ล้อหลอกโคเลอร์ล็อกอยู่แต่ว่าโดนแซะไปได้ครับยังได้บอลยังไม่เสียบอลนูโน่เมเดสนูโน่ยกมาโคเลอร์ตวัดยิงเลยนี่ไงยิงมาแต่ว่าติดเซฟว่ะโอ้โหติดเซฟชไมเคิล เบลครับยังได้อยู่เปิดมาครับโคเลอร์ได้มงไหมไม่ได้มงครับแต่ว่าซ้ำได้ซ้ำดิวอลเล่มานี่ไงก็มาเลยครับชวายโอเคครับก็แพ้ไปนะสำหรับตานี้ครับเรามาดูเรตติ้งของโคเลอร์ครับดูดิมันเล่นดีสุดในทีมครับ 7.1 ทำไปได้2แอสซิสต์ด้วย มาต่อครับที่ฝ่ายตรงข้ามมากับแผน 4-2-2-2 นะครับกองหน้านี่ก็คือโคตรเร็วเลยว่ะมีเอ็มบัปเป้ ไปครับตูเล่ให้มาที่เทเลอองลีครับฝากมาที่โคเลอร์โคเลอร์ยังไงโคเลอร์จะเสียบอลจ่ายมาครับที่โมดิตล้อหลอกมาได้ครับแล้วก็จ่ายมาชวายแทงมาครับที่เบลแต่ว่าแทงมาไม่ค่อยดีครับลูกนี้เทเลอองลีครับได้บอลองลีจ่ายมาครับที่โคเลอร์โคเลอร์ยังไง 1-1 1-1 เจอกับวิดิตโอ้โหมึงไม่ล้อหลอกหน่อยเหรอวะมึงจะแบบรอยิงอย่างเดียวเลยดิเพื่อนนี่ไงโอ้โหดักได้สวยโคเลอร์ยังไงโคเลอร์ปั่นขวาเข้ามาโอ้โหใน manager มันเก่งเว้ยทำไปเล่นไปเอาเรื่องว่ะบ๊อบบี้จะไปไหนบ๊อบบี้ชาตันครับพาบอลเข้ามาตรงกลางจ่ายมาครับออกข้างมาตอนนี้เรามีวอลเกอร์อยู่วอลเกอร์มึงเข้าบอลหน่อยอย่าโดนหลอกวอลเกอร์ยังไงโยนครับหลอกมาแล้วเปิดมาลูกนี้ยูเซครับมงชงมาแล้วก็เอปาเป้โอ้โหวอลเล่มาคมจัดๆเลยว่ะเทเลองลีอองลีจ่ายมาครับที่ลูก้าโมดิตให้มาครับโคเลอร์ยังไงโคเลอร์ยกมาครับแต่ว่าไม่ได้เปรียบครับเอ้ามันยังได้เฉยเลยว่ะชวาย มันไปฉกมาได้ไงวะน่ะมงมาครับได้ไหมได้อยู่ตัวเลขเก็บสวยโคเลอร์มงพักบอลยังไงโอ้โหโคเลอร์จะไปแซะเขาครับแต่ว่าเกือบเสียฟาวนะ มาแล้วว่ะโยฮันครับโยฮันครับออกข้างมาครับที่บ๊อบบี้ล้อหลอกจ่ายมาลูกนี้ที่ใครวะเนี่ยยูเซยิงไกลหรือเปล่ายูเซล้อหลอกมาแล้วก็กดซ้ายเข้ามาครับเรียบร้อยเลยนูโน่เมนเดส นูโน่แทงมาครับที่เทเลองลีอองลีครับยังไงอองลีล้อหลอกจ่ายมาครับลูก้าโมดิตแต่ว่าให้ไม่ค่อยดีครับเสร็จเวล่าเดี๋ยวโดนสวนครับเวล่ายังไงเวล่าแทงคืนมาครับบ๊อบบี้หลุดนูโน่ตามหน่อยแทงมาต่อครับที่ใครวะเนี่ยยูเซปาดแน่นอนปาดออกข้างมาเฉยยังไงเปิดมาลูกนี้แต่ว่าไม่น่ามีอะไรหรือเปล่าโอ้โหวอลเกอร์ มึงมงแพ้โยนครับได้ไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นน้องชายมาแล้วโยนครับโอ้โหสกัดได้แต่ว่าเข้าทางเป้ปาดมาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับอะไรวะ โอเคครับก็จบตาไปแล้วนะแพ้อีกแล้วครับแต่ว่าเรตติ้งของโคเลอร์เนี่ยเล่นดีนะครับทำไปเล่นไปอยู่ที่ 6.1 เป็นรองแค่ชวายนะครับอยู่ที่ 6.3 ซึ่งโคเลอร์ทำไปได้ 1 ประตูนะครับโอเคครับหลังจากที่ได้ไปเล่นมาสำหรับยานโคเลอร์นะครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งโคตรอันตรายเลยในกรอบเขตโทษนะครับคือถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ได้มีแม็กควายไม่ได้มีแดนเบิร์นบอกได้เลยว่าลูกกาอากาศเนี่ยหยุดโคเลอร์ได้ยากมากๆครับเพราะตัวนี้มันตัวสูงใหญ่พักบอลโคตรดีโหม่งบอลก็โหดนะครับข้อเสียมีอะไรก็คือพลังงานครับแน่นอนพลังงานท่า skill กับเท้าครับเท้าซ้ายให้มาแค่3นะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสเอามายิงอย่างเดียวเป็นตัวรอยิงรอจบสกอร์ครับหรือว่าเป็นตัวพักบอลจ่ายบอลออกซ้ายออกขวานะครับผมคิดว่าใช้งานได้เลยคือมันเก่งกว่าที่ทุกคนคิดอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะความเร็วเป็นอะไรที่เวอร์มากนักเตะที่หนัก100กิโลกรัมส่วนสูง202เซนติเมตรไม่น่าจะวิ่งได้เร็วขนาดนี้นะครับเป็นอะไรที่โคตรเวอร์เพราะตอนที่ผมเล่นจริงเนี่ยใน head to head นะครับมันวิ่งได้เร็วมากนะทำไปเล่นไปสำหรับคนตัวสูงการยิงครับเท้าขวาคมนะครับการยิงธรรมดาการยิงไกลเนี่ยผมคิดว่าใช้งานได้เลยเส้นโค้งครับค่าพลังให้น้อยพลังแฝงปั่นโค้งก็ไม่มีแต่ว่าปั่นคมนะครับในกรอบเขตโทษแต่ว่าเวลาปั่นนอกกรอบมันยังไม่คมนะครับแนะนำปั่นในกรอบเขตโทษเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการโหม่งแน่นอนครับคมพอๆกับยิงธรรมดาเลยก็คือการโหม่งนี่แหละถ้าคุณไม่เจอพวกแบบแดนเบิร์นหรือว่าแม็กควายก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับไอ้2ตัวนั้นเป็นกองหลังที่ตัวสูงมากแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยมันพอหยุดโคเลอร์ได้แต่ถ้าเป็นตัวอื่นไปเจอหน้าเมาไปเจอฟานไดเนี่ยผมคิดว่าสบายนะโคเลอร์เรื่องการโหม่งครับก็อาจจะมีคำถามว่ารวมไปถึงฟานไดด้วยเหรอพี่เพราะว่าฟานไดมันก็สูงฟานไดเนี่ยมันสูงจริงครับแต่ว่าเรื่องความหนาความใหญ่ยังไม่เท่าพวกแดนเบิร์นแม็กควายนะครับที่มันจะพอหยุดโคเลอร์ได้เพราะตัวนี้มันสูงใหญ่ไม่พอครับมันมีความแข็งด้วยพักบอลพิงบอลได้ดีมากแต่ว่าการเลี้ยงบอลเนี่ยมันเสียบอลง่ายอยู่เหมือนกันนะครับเวลาโดนจิ้มอะไรพวกนี้ก็แนะนำอย่าครองบอลนานนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะเสียบอลนะครับก็เป็นตัวรอยิงเป็นตัวรอจบสกอร์แล้วมันก็ยืนตำแหน่งได้ดีมากๆนะครับมันไม่ค่อยลงต่ำตาม work rate เลยก็คือสูงปานกลางมันหาตำแหน่งหาช่องหาพื้นที่ในการจบสกอร์ได้โอเคเลยนะครับซึ่งตัวนี้แลก450จิ๊กซอว์ใช่ไหมแพงไหมผมคิดว่ารอซื้อก็ได้นะครับยังไงราคามันก็ถูกเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ลองเล่นยังไม่รู้ว่ามันโหดยังไงเขาก็จะมองแค่ท่า skill ครับกับพลังงานที่มันดูแบบดูน้อยอ่ะไม่น่าเล่นเท้าก็ไม่น่าเล่นแต่พอได้เล่นจริงบอกได้เลยว่าเก่งแน่นอนครับราคาในตลาดณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1,580 ล้านนะครับคนตั้งซื้ออยู่ก็แนะนำรอราคามันตกก่อนก็ได้นะครับเป็นตัวที่ OP มากๆครับ bug อะคือใช้คำว่า bug ได้เลยโอเคครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับยานโคเลอร์นะครับเซอร์ไพรส์มากนะเอาจริงสำหรับตัวนี้แนะนำให้ไปลองเล่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ